อ่าท่านผู้ชมเห็นหม้อแปลงสองตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงภาคจ่ายไฟย่อยของ Hybrid Inverter ตัว หกจุดสอง กิโลวัตต์ รุ่นหม้อแปลงอ่ารุ่นสองหม้อแปลงนะครับ ตัวเนี้ยมองผิวเผินก็เหมือนจะปกติ แต่ว่ามัน test ไฟไม่ผ่าน ก็เลยถอดหม้อแปลงออกมาเช็คนะครับ ทีนี้พอมาเช็คแล้วก็ถึงบางอ้อเลย เดี๋ยวจะวัดความเหนี่ยวนำของหม้อแปลงให้ดู อันนี้น่าจะเป็นลูกที่ปกตินะ ดูภายนอกมันเหมือนกันเลยนะครับนี่วัดขานี้เลยแล้วกัน ดูค่าเหนี่ยวนำตรงนี้เห็นไหม นี่ หนึ่งจุดสี่สี่มิลลิเฮนรี่นะครับจำค่านี้ไว้นะอ่าความต้านทานอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่ามิลลิโอห์มนะครับแต่โฟกัสที่ค่านี้ไว้อ่ะโอเคทีนี้มาสู่หม้อแปลง ผมจะสลับอีกลูกหนึ่งมาวัดซึ่งมันเหมือนกันเลยดูภายนอกไม่มีรอยช็อตรอยไหม้อ่ะทีนี้ เอาตัวนี้เก็บไป เรามาวัดตัวนี้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันทำงานอยู่คู่กันอ่ะทีนี้มาดูค่าความเหนี่ยวนำเห็นไหม ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า ไมโครเฮนรี่นะครับซึ่งแตกต่างกันเยอะมากนะก่อนหน้านี้อีกตัวหนึ่งมัน หนึ่งจุดสี่ มิลลิเฮนรี่อันนั้นเนี่ยถือว่าค่าปกติแต่อันเนี้ยมัน ห้าจุดเก้า ไมโครเฮนรี่ความต้านทานก็ประมาณสามร้อยกว่ามิลลิโอห์มเห็นไหมตัวเนี้ยช็อตนะครับหม้อแปลงช็อตนะค่าเหนี่ยวนำมันน้อยจนเกินไปปกติแล้วหม้อแปลงจุดเนี้ยค่าเหนี่ยวนำจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิเฮนรี่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเฮนรี่ ดูภายนอกเนี่ยมองไม่ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เครื่องมือวัด แอล ซี อาร์ ถึงจะรู้มิน่า test ไฟไม่ผ่านเพราะหม้อแปลงตัวเนี้ยมันค่าเหนี่ยวนำมันเปลี่ยนนะครับมันไม่ถึงกับช็อตรอบแต่ว่าอ่ามันมันน่าจะเสื่อมค่าไปแล้วมันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับสรุปก็คือหม้อแปลงเสียนั่นเองนะครับ